Organizing Experience at the Early Childhood Level Kindergarten two Teacher Subject ดาวเรือง สิทธิเสนา Acting Captain นพรัตน์ พรหมณี School Director Lecturer ละออง พรหมณี School Manager Kindergarten บ้านฟ้าใส School Office of the Private Education Promotion สุราษฎร์ธานี Province
บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชา English Practice Unit สิบสาม ฉันรักประเทศไทย เรื่องอักษร N และคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร N Activity แบบฝึกหัดชุดเสริมทักษะ แบบฝึกหัด คือการนำความรู้นะคะจากการอ่านการเขียนที่เรียนมาแล้ว มาตอบในแต่ละแบบฝึกหัด เพื่อทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมาแล้วนะคะ ทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนของแต่ละคนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้ เพื่อให้เด็กนำความรู้จากการอ่านการเขียนอักษร N และคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร N มาตอบในแบบฝึกหัดได้
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูมีวิธีการแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างชื่อนักเรียนมาเพียงหนึ่งชื่อนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ Hello everybody, may I introduce myself? ปาริสาจันใย Nickname is น้องปิน I study kindergarten two. Teacher Classroom ดาวเรือง สิทธิเสนา I study kindergarten บ้านฟ้าใส School at Sub District Group District กาญจนดิษฐ์ Province สุราษฎร์ธานี เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูแมงมุมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดเสริมทักษะมาฝากเด็กๆกันนะคะ เปิดไปที่หน้า page หนึ่งร้อยห้า page หนึ่งร้อยห้า เปิดหน้าที่ หนึ่งร้อยห้า นะคะ เด็กๆ คะเรามาฟังคำสั่งกันเลยค่ะ เด็กๆ หาที่ตั้งของประเทศไทยโดยระบายสีอักษร N ที่ซ่อนอยู่ในภาพด้วยสีน้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ Blue เก่งมากค่ะ very good แล้วเขียนอักษร N ตามรอยประค่ะ เรามาดูในกรอบตรงนี้เลยนะคะเด็กๆ ตรงนี้นะคะ เรามารู้จักที่ตั้งของประเทศไทยกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะคะ อาณาเขตติดกับประเทศไทยนะคะ ทิศเหนือตรงนี้นะคะก็จะก็จะติดกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือพม่านั่นเองนะคะทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกตรงนี้นะคะ สีเหลืองตรงนี้นะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆอ่า yellow เก่งมากค่ะ พื้นที่สีเหลืองตรงนี้นะคะ ก็คือประเทศพม่านั่นเอง ต่อไปค่ะ ประเทศไทยนะคะ ที่ติดกับ ที่อยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ ทางทิศตะวันออกของเรานะคะ ก็จะติดประเทศลาวนะคะ สีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ติดประเทศลาวนะคะอ่าสีน้ำตาลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ brown brown very good อ่าติดกับประเทศลาวแล้วก็กับประเทศกัมพูชานะคะอ่ากัมพูชาตรงนี้แผนที่สีม่วงตรงนี้นะคะ ก็คือประเทศกัมพูชานะคะ สีม่วงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ยอ่าเรียกว่า violet violet หรือว่า purple นะคะ purple หรือว่า violet นั่นเองสีม่วง ต่อไปค่ะ ด้านล่างเลยนะคะ ทิศใต้นะคะ ทิศใต้ติดกับอ่าวไทยนะคะ ประเทศมาเลเซียนะคะ สีเขียวตรงนี้พื้นที่สีเขียวเห็นไหมคะอ่าแผนที่สีเขียวตรงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ย สีเขียว green very good clap your hand เยี่ยมมากๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ มาดูเลยตรงนี้อ่า blue นะคะ blue ก็คือสีน้ำเงินค่ะ เป็นที่ตั้งของประเทศไทยนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆก็รู้จักสีกันไปแล้วนะคะ รู้จักประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาดูเลยว่า ในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ หรือว่าในประเทศไทยนะคะแผนที่ประเทศไทยมีอักษร N อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนบ้างคะอ่าให้ระบายอักษร N นะคะ อักษร N ที่อยู่ในแผนที่ประเทศไทยนะคะ ระบายเลยค่ะ ใช้สี น้ำเงินนะคะเด็กๆอ่า blue ก็ระบายเลยค่ะ คุณครูระบายตัว N ตรงนี้ เด็กๆต้องระบายให้สวยกว่าคุณครูแมงมุมนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆ ถ้าไม่ใช่อักษร N เราจะระบายได้ไหมคะ ไม่ต้องระบายค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆระบายสีอักษร N เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาเขียน อักษร N ตามรอยประด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ เด็กๆต้องเขียนให้สวยๆนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแบบฝึกหัดแล้วเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันเลย Let's go เด็กๆคะ ยังคงเป็นแบบฝึกหัดชุดเสริมทักษะนะคะ เปิดไปที่หน้า page one hundred ten page one hundred ten หน้าที่หนึ่งร้อยสิบนะคะ เด็กๆคะ เรามาฟังคำสั่งกันเลยค่ะ เด็กๆเขียนอักษร N ตามรอยประและฝึกอ่านคำศัพท์ค่ะ เรามาดูภาพด้านล่างตรงนี้กันนะคะ เด็กๆ ภาพด้านล่างนะคะก็จะมี เด็กทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะคะกำลังเล่นอยู่ บริเวณสนามหญ้านั่นเอง เด็กผู้ชายสองคนนี้นะคะ ที่สวมชุดสีน้ำเงินกับชุดเอี้ยมสีเขียวนะคะกำลังเล่นวอลเลย์บอลอยู่นั่นเองนะคะ โดยกำลังตีให้ ตีไปให้เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งข้ามเน็ตนะคะ เน็ตก็คือตาข่ายนั่นเอง ต่อไปนะคะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังเขียนอะไรอยู่ จด บันทึกไว้ในสมุดโน้ตนะคะ โน้ตบุ๊กก็คือสมุดบันทึกนั่นเอง ต่อไปค่ะ มีนกนะคะ อยู่บนรังนะคะ บ้านของนกเขาเรียกว่ารังนกนั่นเอง นก อาศัยอยู่ในรังนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาดูตรงนี้กันเลย ตรงนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆ เขียนอักษร N ค่ะ เขียนอักษร N ตามรอยประให้สวยๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนอักษร N เสร็จแล้ว เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ มาอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะ ภาพนี้ก็คือภาพ net net ตาข่าย ตาข่าย net ต่อไปค่ะ net net รังนก รังนก net ต่อไปค่ะ notebook notebook สมุดบันทึก สมุดบันทึก notebook ต่อไปค่ะ nose nose จมูก จมูก nose เมื่อเด็กๆอ่านคำศัพท์แล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วยอักษร N ด้วยนะคะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องทบทวนบ่อยๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดกันเลย Let's go.
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีคำถามหลังสอนมาถามเด็กๆกันด้วยค่ะ คำถามจะเกี่ยวกับอะไรนั้นเด็กๆ อยากทราบไหมเอ่ย ถ้าอยากทราบแล้วมาฟังคำถามกันเลย คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร N มีสี่คำด้วยกันนะคะเด็กๆ มีคำว่าอะไรบ้าง พร้อมแปลความหมายให้ถูกต้องค่ะ เด็กๆ ลองตอบมาดูนะคะ ติ๊กตอก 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 เด็กๆจะตอบถูกไหมเอ่ย เรามาฟังเฉลยกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ net ตาข่าย มีคนตอบถูกใช่ไหมคะ Clap your hand ต่อไป two net รังนก มีคนตอบถูกอีกแล้วใช่ไหมคะ Clap your hand ต่อไป three คำที่สี่นะคะ คำที่สามนะคะ number three notebook สมุดบันทึกค่ะ มีคนตอบถูกอีกแล้ว Clap your hand ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ number four number four nose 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 จมูกนั่นเองค่ะ มีคนตอบถูกทั้งสี่ข้อใช่ไหมคะ Clap your hand มีคนตอบถูกทั้งสี่คำเลย very good เยี่ยมมากๆเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร N สี่คำนี้นะคะ ถ้าอยากเป็นคนเก่งต้องทบทวนบ่อยๆค่ะ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้ เด็กสามารถนำความรู้จากการอ่าน การเขียนอักษร N และคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษร N มาตอบในแบบฝึกหัดได้
ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูประจำวิชาด้วยนะคะ เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านข้อความที่คุณครูแสดงความคิดเห็นให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ